12 นัดแพ้ไป 9 แมนซิตี้กำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านหรือแค่สะดุด ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เรียกได้ว่าไร้เทียมทานนะครับ หลายๆคนก็ขนานนามกันว่าอย่างนั้น แต่ในช่วง 12 นัดหลังสุดทีมที่เคยครองเกมเหนือคู่แข่ง กลับต้องพบกับความพ่ายแพ้ถึง 9 เกม เสมอ 2 ชนะได้แค่ 1 โดยเฉพาะ 3 นัดหลังก็คือแพ้รวดเลยครับ ในยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็บุกไปแพ้กับยูเวนตุส 2-0 และแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก็เปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-2 โดนคาบ้านไปครับและนัดล่าสุดบุกไปแพ้กับแอสตันวิลล่า 2-1 ทำให้พวกเขาร่วงลงมาอยู่อันดับ 6 ครับ หลุดจากท็อป 4 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห โอกาสลุ้นแชมป์ก็เรียกได้ว่ายากแล้วล่ะครับ ถ้าเกิดยังไม่รีบกลับมา แล้วคำถามก็คือการที่แมนซิตี้สะดุดแบบนี้เนี่ย พวกเขากำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วหรือเปล่า หรือแค่ช่วงสะดุดเล็กๆ คลิปนี้เรามาลองพูดคุยกันครับ ขอเริ่มพูดถึงปัญหาเนาะก็รุมเร้าครับ หลายทิศทางมากๆมาพร้อมๆกันเลยนะครับ ปัญหานักเตะเจ็บแน่นอนครับโรดรีเนาะขาดหายไปก็ส่งผลต่อทีมเยอะเลยนะครับ แต่การมีโรดรีในช่วงนี้ก็ไม่การันตีว่าจะช่วยทีมให้กลับมาชนะได้เหมือนกันนะครับ เพราะสภาพในทีมเนี่ยโอ้โห เยอะเกินนะครับ หลายๆคนสภาพจิตใจก็ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะก็แพ้บ่อยๆ จนความมั่นใจหายไปเยอะนะครับ พอไม่มีโรดรีโควาซิชก็รับช่วงแทน ซึ่งถามว่าทำหน้าที่ได้ดีไหมก็ใช้ได้แหละทำหน้าที่ได้ของเขานะครับ แต่ก็มีโรดรีดีกว่าไหมก็ดีกว่าเนาะและนักเตะคนอื่นๆ ก็เริ่มโรยลาแล้วนะครับ ทั้งกุนโดกันเสียกับบาร์ซ่าไปแล้วก็ได้กลับมาแต่อายุก็เยอะแล้วเนาะเควินเดบรอยหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้บ้างแล้วนะครับ แต่หลายๆเกมก็ไม่ค่อยฟิตใช่ไหมซึ่งตรงกลางนี้ถึงแม้ว่าจะมีการสับเปลี่ยนดาวรุ่งลงอย่างเช่นนูเนสหรือเลวิสลงไป แต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมได้เท่าที่ควรเนาะผมว่าควรเสริมนะครับตำแหน่งตรงกลางเนี่ยเสริมนักเตะที่ยังหนุ่มยังแน่นสามารถตัดเกมชะลอเกมได้เชื่อมเกมแดนบนได้นะครับควรอย่างยิ่งถัดมาครับปัญหาเรื่องเกมรับก็ไม่ค่อยตัดเกมนะครับแล้วก็ขาดความต่อเนื่องด้วยสังเกตนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแทบทุกนัดนะครับนักเตะไม่ได้เล่นด้วยกันแบบชุดเดิมเลยนะครับเปลี่ยนไปทุกนัดเลยอะตรงจุดนี้ก็อาจจะทำให้ขาดความต่อเนื่องเนาะแล้วก็ไม่ค่อยกล้าตัดบอลอย่างที่บอกไปแล้วครับการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอะไรเงี้ยก็ไม่มีเลยนะครับด้วยนั้นจึงทำให้บอลที่บุกมาเนี่ยก็แทบไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับกองกลางก็ไม่กั้นเหมือนกัน บอลก็มาถึงหน้าโกแมนซิตี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับถัดมาครับเรื่องเกมรุกของแมนซิตี้นะครับส่วนมากที่ถูกบ่นๆเลยนะครับช่วงนี้ก็คือเรื่องการครองบอลนะครับครองบอลอยู่นั่นแหละไม่ cross ไม่เปิดเข้าไปเสี่ยงดูบ้างนะครับมันไม่เหมือนครองบอลแบบทิกิตาก้าที่บาร์เซโลนาทำในช่วงยุครุ่งเรืองเนาะที่แบบเคาะไปเคาะมามีช่องปุ๊บแทงปั๊บเมสซี่หลุดไปอะไรเงี้ยก็ไม่เหมือนแบบนั้นเนาะนี่คือเคาะไปเคาะมาเลยนะครับแล้วถ้าเกิดลอง cross เข้าไปให้ฮาแลนด์ลองโมงลองอะไรดูเนี่ยฮาแลนด์ก็สูงอยู่นะใช่ไหม ก็ลองเปิดเข้าไปก็น่าจะได้ลุ้นอยู่เนาะและพูดถึงฮาแลนด์ก็ถือว่าเป็นความหวังของแมนซิตี้จริงๆครับในการทำประตูในการเล่นเกมรุกนะครับแต่พอพึ่งฮาแลนด์มากไปก็ทำให้ขาดความหลากหลายในการเข้าทำนะครับตรงนี้ก็ต้องแก้เหมือนกันนะครับคนอื่นไม่ค่อยยิงเลยกลางรุกรวมถึงปีกอะไรเงี้ยก็พึ่งแต่ฮาแลนด์เกินไปนะครับในการทำประตูเกมไหนฮาแลนด์เล่นไม่ได้ยิงไม่ได้โดนประกบโดนเก็บเข้ากระเป๋าก็จบเลยนะครับใช่ไหมเพราะฉะนั้นควรให้กลางรุกรวมถึงปีกเนี่ยมีบทบาทขึ้นมาทำประตูมากขึ้นก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับถัดมาครับปัจจัยภายในก็ลุมเล้าอยู่แล้วเนาะปัจจัยภายนอกที่คุมไม่ได้ก็มีขึ้นมานะครับก็คือคู่แข่งก็เริ่มมีการปรับตัวเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แมนซิตี้แพ้บ่อยอยู่เหมือนกันนั่นก็คือคู่แข่งเนี่ยเริ่มจับทางเทคนิคของเป๊ป กูร์ดิโอลาได้แล้วนะครับหลายทีมเนี่ยเริ่มมีวิธีการรับมือกับการครองบอลของซิตี้ได้ดีขึ้นโดยเฉพาะการ pressing ในแดนกลางและการจัดการกับการเปิดบอลยาวไปที่กองหน้าทีมอย่างอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและแอสตันวิลล่าก็มีวิธีการปิดกั้นการเล่นของแมนซิตี้โดยการทำลายจังหวะการครองบอลเพราะฉะนั้นตลาดนักเตะเปิดเมื่อไหร่แมนซิตี้ต้องจัดหน่อยแล้วครับเสริมความแกร่งแล้วก็เสริมความหลากหลายเนาะคือผมว่าที่ผ่านมาแมนซิตี้เตรียมการน้อยไปหน่อยคือพวกเขามีการเตรียมการแหละเอาดาวรุ่งอะไรดันขึ้นมานะครับแต่ผมว่ามันน้อยไปหน่อยเสียอวาเรสไปอะไรเงี้ยความหลากหลายในเกมรุกก็ลดลงไปเยอะเลยเนาะซึ่งพวกเขาก็มีการเตรียมปั้นดาวรุ่งอะไรเงี้ยแต่มันดันเกิดเหตุการณ์เข็มขัดสั้นขึ้นไงก็คือเกินคาดเนาะนักเตะเจ็บพร้อมๆกันอะไรเงี้ยปัญหาเลยได้ว่าลุมเล้าครับช่วงนี้แล้วนักเตะที่มีอยู่เตรียมการมาก็ไม่ได้เยอะด้วยเนาะและโปรแกรมก็ต้องยอมรับนะครับว่าแน่นจริงๆนักเตะล้ามากนะครับเพราะฉะนั้นเปิดตลาดเมื่อไหร่ก็ต้องจัดหน่อยแหละครับสุดท้ายนะครับแมนซิตี้เข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านหมดยุคเป๊ปหมดยุคแมนซิตี้ยุครุ่งเรืองแล้วหรือยังหรือแค่สะดุดส่วนตัวผมคิดว่ายังนะยังไม่น่าจะเปลี่ยนผ่านนะครับเป๊ปน่าจะยังอยู่นะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะย่ำแย่แย่กว่าฟอร์มที่เทนฮากถูกปลดด้วยซ้ำนะครับแต่คุณงามความดีที่เป๊ปทำเอาไว้ให้กับแมนซิตี้ก็เยอะเนาะก็ยังคุ้มหัวได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเป๊ปยังอยู่นะครับแมนซิตี้ยังไม่ถึงขั้นเปลี่ยนผ่านนะน่าจะแค่สะดุดนะครับรอดูในช่วงเปิดตลาดนักเตะนะครับว่าจะเสริมทัพจะเสริมแกร่งกันยังไงนะครับจะกลับมาได้เมื่อไหร่ตอนนี้แค่อยู่ในช่วงที่ปัญหาทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนาะปัญหามันรุมเร้าแบบเวลาเดียวกันอ่ะก็เลยเป็นอย่างที่เห็นแหละครับแล้วนักเตะที่เตรียมเอาไว้ก็เตรียมการเอามาน้อยเกินนะครับใครจะคิดเลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันใช่ไหมแล้วพอแพ้ปุ๊บความมั่นใจก็เสียแล้วยิ่งแพ้บ่อยแบบนี้ความมั่นใจโอ้โหเหลวแหลกครับผมว่าเปิดตลาดอ่ะต้องแบบมีบิ๊กดีลอะไรเงี้ยเพื่อให้มีความหวังกลับขึ้นมาเนาะก็คร่าวๆประมาณนั้นนะครับแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงคิดว่าแมนซิตี้ปัจจุบันเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนยุคแล้วหรือยังหรือว่าแค่สะดุดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน